สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิวการใช้งานเครื่องฟอกอากาศพกพาแบบห้อยคอนะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับผมเป็นรุ่น top ตอนนี้นะครับ ชื่อรุ่น M แปด นะครับผมซึ่งการทำงานของเครื่องนี้นะครับ จะทำการปล่อยประจุลบนะครับออกมาจากตัวเครื่อง เพื่อมาจับฝุ่นรอบๆตัวเรานะครับ จับเชื้อโรคต่างๆ รอบรอบๆตัวเรานะครับ ผมให้ตกลงสู่พื้นนะครับ เพื่อไม่ให้ทำอันตรายต่อเรานะครับผมโอเคครับผมก็รุ่นนี้นะครับ จะมีอยู่สีสีนะครับ สีดำสีขาว สีน้ำเงิน สีแดงให้เลือกนะครับผมนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวเครื่องก่อนนะครับ ว่าแต่ละสีเป็นยังไงนะครับ โอเค ดูสีดำก่อนนะฮะซ้ายมือ โอเค นี่นะฮะ สีดำนะฮะ ดำจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะฮะ นะฮะ โอเค โอเคนะครับ ช่องชาร์จจะเป็น Type C นะฮะรุ่นนี้นะครับ โอเค ต่อไปดูตัวนี้สีขาวนะฮะ สีขาวนะครับ ลูกค้าชอบสีไหนก็เลือกสีนั้นได้เลยนะครับผมตอนนี้มีพร้อมส่งทุกสีนะครับ โอเค มาดูสีนี้สีน้ำเงินนะฮะ โอเค นี่ฮะน้ำเงินครับนะฮะ ก็สวยทุกสีครับผม สวยทุกสีเลยนะฮะ แล้วแต่ชอบเลยนะครับ สวยทุกสีเลย โอเคต่อไปดูสีแดงกันนะครับ นี่นะฮะ สีแดงนะครับโอเค อ่ะ โอเคครับผม อ่ะ ต่อไปก็เดี๋ยวพามาดูนะครับว่าตัวในกล่องมีอะไรบ้างนะครับผม โอเค ก็มีหนึ่งตัวเครื่องนะฮะ ตัวเครื่อง ตัวเครื่องฟอกรุ่น M แปด นี้นะครับผม นะฮะ พร้อมกับสายห้อยคอนะฮะ สายคล้องคอ ซึ่งตัวนี้จะสามารถปรับระดับได้นะฮะ ปรับระยะสายคล้องคอได้นะฮะ นะครับผม นี่ฮะ รูดง่ายๆเลยนะครับผม สวยงามฮะ ทนทานตัวนี้นะครับโอเค ต่อไปก็มีสายชาร์จนะครับ สายชาร์จจะเป็น ยู เอส บี นะฮะ แบบ Type C นะฮะ ตัวเครื่องจะใช้ Type C นะฮะ นี่นะฮะ โอเค แล้วก็จะมีคู่มือนะฮะ คู่มืออยู่ในนี้ เป็นคู่มือภาษาไทยนะครับผม คู่มือภาษาไทยบอกการใช้งานต่างๆของตัวเครื่องนะครับ โอเค ก็โอเค ผมจะพามาดูต่อว่าตัวตัวเครื่องใช้งานยังไงนะ มีปุ่มอะไรไงบ้างนะครับ โอเค ตัวเครื่องหน้าตาอย่างนี้นะครับ ก็ด้านบนนะฮะก็จะเป็นตัวปล่อยประจุนะครับซึ่งรุ่นนี้พิเศษกว่ารุ่นอื่นก็คือจะมีตัวปล่อยหัวสอง สองหัวเลยนะ จะช่วยกันปล่อยได้เร็วขึ้นนะฮะ แล้วก็จะมีไฟแสดงสถานะการทำงานคือหนึ่งแบตเตอรี่นะฮะ นี่แบตเตอรี่ ต่อมานี่เป็นระดับการทำงานของการปล่อยประจุแบบปกตินะฮะ ส่วนอันล่างนี้ก็จะเป็นแบบเข้มข้นสูงนะครับ แล้วก็นี่เป็นปุ่มปิดเปิด แล้วก็ปุ่มเปลี่ยนระดับการทำงานนะครับ โอเคนะครับ เมื่อได้มาเราก็ลองดูนะ กดปุ่มปิด ผมปิดเปิดนะฮะค้าง หนึ่งจุดห้า วินะฮะ ทุกคนจะเปิดให้นะฮะสังเกตจะมีไฟขึ้นมาสองอันนะฮะไฟระดับการทำงานกับไฟแบตเตอรี่ นะครับเมื่อกดอีกครั้งหนึ่งนะฮะ จะเปลี่ยนระดับการทำงานและเป็นแบบปกติ นะฮะซึ่งรุ่นนี้จะมีข้อดีคือมี memory ในการจำนะครับว่า ล่าสุดเราเคยใช้การทำงานปล่อยประจุแบบระดับไหนนะฮะ ก็เวลาเปิดหมายใจเอ่อเปิดทำงานที่ระดับนั้นสมมติตอนนี้ผมทำงานที่ระดับปกตินะฮะ ลองดูปิดเครื่องนะฮะกดค้าง หนึ่งจุดห้า วิปิดเครื่อง นะลองเปิดใหม่นะฮะ นะฮะเครื่องจะทำงานที่ระดับที่เราทำงานล่าสุด นะก็เป็นข้อดีนะฮะซึ่งรุ่นอื่นบางบางทีไม่มีนะฮะ โอเคนี่ผมเข้มข้นสูงเลย นะฮะโอเคก็ กดปิดได้นะฮะ มาทำงานพี่ก็สามารถกดเปิดค้างได้ตลอดนะฮะอย่างนี้เลยเลยนะครับ แล้วก็ถ้าแบตเตอรี่จะหมดนะฮะสังเกตไฟจะกระพริบนะฮะ ไฟจะมีการไฟกระพริบขึ้นมาก็เพื่อเตือนแล้วว่าตอนนี้แบตใกล้หมดให้ทำการชาร์จนะครับชาร์จตัวนี้ประมาณสองชั่วโมงนะครับ ชาร์จประมาณสองชั่วโมง นะครับเมื่อชาร์จในไฟจะเป็นสีแดงนะฮะตอนถ้าเราเสียบสายชาร์จในไฟเป็นสีแดง แล้วก็ชาร์จเต็มไฟเป็นสีน้ำเงิน นะฮะ โอเคก็รุ่นนี้นะฮะจะมีข้อดีรุ่นอื่นก็คือหนึ่งตรงหัวเขาเนี่ยฮะ เขาจะมีตัวป้องกันการเกิดไฟฟ้าสถิตได้นะฮะเพราะบางรุ่นถ้าไม่มีเนี่ยบางทีมือเราไปโดนอาจจะมีเหมือนไฟฟ้าสถิตได้ซึ่งรุ่นนี้จะมีมีหัวตัวกันมาแล้วนะค่อนข้างดี นะครับแล้วก็แบตใช้ได้นานนะฮะตัวนี้ นะครับ ก็ โอเคผมปิดก่อนนะครับ ก็ตัวนี้น้ำหนักน้ำหนักเบานะไม่หนักเท่าไหร่ นะใช้ได้ทั้งเด็กและผู้ใหญ่นะครับผม โอเคครับก็ยังไงก็ขอฝากรุ่นนี้ด้วยด้วยครับผม โอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ